ใช้สบู่ของจุฬาเป็นประจำผิวดีเนียนสวยมั่นใจขึ้น
อุ้ย ตึงเกินปุยมุย ตึงเกินปุยมุยเพื่อน ทำไมมีแต่เราคนเดียววะที่ไก่ สี่เบอร์สามเบอร์หนึ่ง ตึงเกินปุยมุย ตึงเกินเพื่อนตึงเกิน ผมอยากว่าที่ตึงเกินนี่มึง เยี่ยม
แคปซูลฟรีผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร1กระปุกขนาด30แคปซูลและพิเศษถ้าโทร แคปซูลอีก1 กระปุก
ตึงเกินไปประมาณ
พิเศษ990 บาทเท่านั้นพิเศษ บาทเท่านั้น ที่ประเทศ
ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2565 ถึง 30 มิถุนายน 2566 หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
ผมเสียแล้วแตก ที่ผมแห้งเสียแบบนี้ใช้ หลังจากเพราะปกติ 97% หากร้อน แดดช่วยบีบีครีมแตงโมจุฬาเฮิร์บกันแดดมันเนียนใสไม่เป็นคราบ
ไม่เซรั่มอีกกับจุฬาเฮิร์บมั่นใจไม่ลดสาเหตุการเกิดสิว
หน้าร้อนหน้าท้อง
หน้าท้อง
Interactive's here.
เงื่อนติดล้อให้ไฟติดล้อเป่าเงื่อน24 ชั่วโมงไม่กด
แม่เหรอระวังเห็น ตัวใหม่ โซล่า ธรรมชาติโลพระเจ้าด้วยวิตามินซีและ HA จากเจิดจ้าดูไบรท์มาก ออร่าไบรท์หอม
สุภาพบุรุษสุดละมุนอย่างเอิร์ธกลายเป็นสุภาพ สุด สุภาพบุรุษที่สองเป็นรายการ สุภาพ สุภาพสุภาพสุโชคดี รสมะขามป้อม เช่ไอเลิฟอาปาเช่ หลักทรัพย์ตัวแม่ ระดับซุปเปอร์ ผมสวยได้แน่ครีมหมักผม โดแลเนชูรา ชมเรื่องราวของหยกสาวเมืองชลยอดนัก สู้
Skill on cooldown.
เพื่อหารายได้ จึง
เพื่อนอีเค
ที่เธอจะสามารถ เอาไปพิชิตเงินทุนได้อย่างที่หวังหรือไม่
เพื่อนเราเป็นสกายไหม
Double kill.
สกาย
ที่เป็นการร้องเพลงที่มีรายได้
โอ้มีแล้วนี่นาสกาย
ร้อง
ใช่ค่ะหลังจากเริ่มเรียนแล้วอย่างเงี้ยค่ะวันนั้นอ่ะ
เบอร์สี่เบอร์สี่
ว่าวันเนี้ย
เบอร์สี่
แม่จะพาไปร้องเพลง
เบอร์สี่เหรียญเบอร์สี่เหรียญเหรียญเหรียญ
ก็เลย พาไปร้องเพลง
เบอร์สี่ไม่เอาเหรียญเอาเบอร์สี่
ใช่ค่ะแล้วก็ อยู่ที่นั่นนะคะเขาอยู่ข้างบ้านหนูเขาเห็นว่า เด็กของคนนี้มีความสามารถเขาก็เลยชวนไปร้องเพื่อเหมือนเอาทิปอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วพอเราไปร้องในวันนั้น
โอ้ คือเรียบร้อ ย
ใช่ว่าน่าจะเป็นประมาณ3,000 กว่าบาทได้เด็กคนนั้นที่แค่ ประมาณนั้นค่ะ
หวังมันเดือดร้อน
ใช่แล้วพ่อกับแม่เขาก็เลยคิดว่า
Need equipment.
มันสามารถสร้างเป็นรายได้เริ่มพาออกไปร้องเยอะขึ้นหลายๆครั้ง เขาก็จะบอกว่า แนะนำให้ไปร้องงานที่บ้านเขาประมาณเนี้ยค่ะ
อ่า อ่า
พวกแกก็ตีก็จะมี นักดนตรีเยอะเนี่ยค่ะเขาก็ ไปรอบอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อมันก็ เป็นขั้นเรียนไปหมด
ใช่
อ๋อเริ่มเรียกเลยว่าเริ่มเป็นนักร้อง
เริ่มร้องมาตั้งแต่
แล้วเรา6 ขวบ
ค่ะ
จากนั้นเป็นต้นมา จนกระทั่ง ทุกวันนี้ ก็มีพวกต้องไป ตอนนั้นเกิดวิกฤตอะไร
ก็มาเจอโควิด
เออ
มันก็ทำให้งานน้อยลงเรารับงานไม่ได้แล้วก็มาช่วงที่แบบเราต้องเลี้ยงลูกด้วย
ศัตรูมาแล้วนะเพื่อนศัตรูมาแล้ว
ก็ ทุกอย่างมันก็ดูผันไปหมดก็เลยมาหารายได้เสริม ว่าในช่วงที่มันเป็นโควิด คือมันมีหลายๆรอบ
มันผ่อนไปรอบ
Skill on cooldown.
เบอร์สี่ขยับได้แล้ว
เข้าบ้านอยู่ทีนี้พอมันเกิด
Interactive's here.
ค่าขนมที่เราขายได้มันเริ่มไม่พอที่จะเลี้ยงลูกงานร้องเพลงก็ไม่มีอะไรเงี้ยเราก็เลยกลับไปอยู่ต่างจังหวัด
ที่
ค่ะ
ที่ชล
ใช่
บุรี
เออไม่ใช่ค่ะ กลับไปอยู่ต่างจังหวัด
แปรรูป
ใช่
อ๋อแล้วอาชีพนี้ งาน
อาชีพนี้ก็เกิดจากการที่อยู่คนเดียว แล้วงานร้องเพลงบ้างที่ชลบุรีค่ะแต่ว่า ไม่มั่นคงเลยลูกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าแบบ
กินแล้วก็เก็บด้วยใช่ไหม
อยาก
Triple kill.
เก็บไว้ ก็เลยไปเข้าใน มาได้ มี เด็กเนี่ยเขารับสมัครนักร้องตำแหน่งนักร้องเราก็แบบ ก็เลย ลองไปส่องดูแล้ว เผอิญว่ายอไหนเขาแหละ
ลูกกินเสร็จแล้วแต่อิ่มที่มันไม่ได้กิน ใช่ไหม การสั่งลองลูกได้แล้ว การสั่งลองลูกได้แล้ว
อันนี้ปัญหาเรื่องเบเกอรี่
เตาอบอะค่ะมันเป็นขนาดเล็กค่ะมันสามารถอบได้แค่ ถ้าสมมติว่าเรา 100 ชิ้นเราต้องอบ3 รอบ
รอบละกี่นาที
ใช่ค่ะมันเสียเวลาแล้วก็เสียค่าไฟมันแพงด้วยความที่มันเป็นไฟ
เอาไปหมอ
ใช่ค่ะ
ไปที่ เป็นน้ำ ไปหมอไป ต้นทุนไม่ balance
ใช่ค่ะมันไม่มันเหมือนเราเหนื่อยฟรีก็เลยแบบหยุดรับออเดอร์ก่อน ก็เลยอยากจะได้แบบถ้า ที่ดูไว้อะค่ะมันก็สามารถอบได้รอบละ100 ชิ้น
อ๋อรอบละ 100 ชิ้น
ค่ะมันก็จะร่วมไป
ต้นทุนเท่าไหร่นะไอ้เตาอบ
ประมาณ
โอเค พออะไรอยู่ด้วย ครับ
โอ้โห ที่จากที่ฟังที่เขาเล่ามาเขาเป็นคนจัดระเบียบ การใช้ชีวิตของเขาดี มาก อย่างที่ลูกเราเขาทำทุกอย่าง หลักๆจุดประสงค์หลักๆคือลูก นี่มันเป็นความรัก
ของอยู่นี่
เป็นกำลังใจให้หนูนะ ขอให้น้องประสบความสำเร็จในสิ่งที่หนู
ของอยู่นี่
Quadra kill.
พร้อมหรือยัง หนึ่งเพลงต่อหน้า ทั่วประเทศเพลงนั้นคือเพลง แบบหยกครับ
คนเฟี้ยวต้องเดี่ยวสเปอร์ คนเฟี้ยวต้องเดี่ยวสเปอร์
ได้ บอกแม่ไว้ จำได้ เสมอ
Skill on cooldown.
ใจ ใช้เวลา
Dominating. Unstoppable!
Thanks.
แม้รวมใจร้ายพอ ใจเรา
เสียงดีอยู่แต่จังหวะมันบ่ได้
เสียน้ำตาเหรอ
เราบอก ที่เลย จะลองเพลงนี้ด้วย ซึ่งตอนนี้ที่แอบฟังเพลงนี้ที่รู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่ดีและเป็นเพลงที่เพราะมากแล้วมัน ที่กลัวว่าฟังแล้วน้ำตาจะไหล เป็นอย่างนี้ เนื้อเพลงมันตรงมากอะ มันก็เลยมีน้ำตา ก็ ร้อง ลองตรงนี้แล้วก็ใส่มุ่งมั่น เชื่อว่าเขาตั้งใจที่จะ ของคนที่ก็ ก็เป็นกำลังใจให้น้องหยกทำได้ดีมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เป็นที่ดีครับ เป็นที่น่าชื่นชม ถือว่า การแล้ว ที่เป็นตัวบุญแบบที่รู้สึกไปส่งมาที่ไหนนะผมว่า เนี่ย เป็นอะไรที่ เหมือนจิตใจเรา ก็ตัวเราแต่เป็นสิ่งที่ตัว เกิดขึ้นความสุขของน้องหยกและครอบครัว รวมถึงการร้องเพลงวันนี้ก็ เป็น พัดคำแล้วก็มันสว่าง ฟังแล้วรู้สึกสบายใจดีก็ ลงได้ดีมากแต่ก็จะมี ส่วนที่ให้เติมแค่นั้นเองเพราะว่า น้องเขาไม่เล่นในที่ที่ควรจะเล่น ซ้ายในความเดิม ยังมีมากพอเนี่ยตรงนี้อยากจะให้เล่น ทำไปเล่นทั้งสองรอบเลยเสียดายอย่างนี้แค่นั้นเองครับ ก็ถือว่าเป็นคู่แข่งของ ที่ห้องคิวและเสีย ผมเสีย
Killing spree.
ระวังนิดนึงนะครับเสีย ขอบคุณครับ
ครับ